เอโย Happy New Year สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับทุกคนนะ และในวันนี้ครับก็เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมหรือวันที่ หนึ่ง มกรานั่นเองนะ ก็คือวันปีใหม่นั่นเองนะครับนะ ซึ่งก็ผมขอให้คนดูในช่องเรานะครับนะ ช่อง kikiX2 นะครับมีความสุขมากๆนะครับนะ ใครที่กำลังจะหาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็เริ่มต้นเป้าหมายใหม่นะครับในปีนี้นะปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะ ส่วนผมนะครับปีนี้ก็อายุ สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็น่าจะใกล้เข้ามหาลัยแล้ว ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ เพราะว่าเนี่ยครับผมก็ใกล้เข้ามหาลัยแล้วนะ ตอนนี้ก็พยายามจะเก็บข้อมูลผลงานที่ผมได้ทำการทำไว้ในช่องนี้นะก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็ใช่นะครับนะ คลิปนี้ลงในแอป YouTube นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นการ return ในหนึ่งสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามีคนคิดถึงมากเลยครับว่าที่แบบที่พี่ชายกลับมาลงคลิปหน่อยเพราะผมคิดถึงในแอป YouTube อย่างนี้อย่าไปทำ TikTok เยอะอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงครับว่าเอ้ยทำไมพี่หายไปไหนอะไรยังไงนะผมก็บอกไปก่อนว่าผมไปอยู่ในช่อง TikTok มานะ ก็คือไปฝึกเรื่องทำ TikTok อะไรอย่างนี้มานะครับนะ ก็คือแบบว่าลองอะไรใหม่ๆอะไรเข้าใจไหมไปฝึกมาทำประมาณสองอาทิตย์ครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ สองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ครั้งนี้นะครับนะก็เดี๋ยวผมจะพยายามกลับมาทำทั้ง YouTube แล้วก็ทางทั้ง TikTok เลยก็ว่าได้นะ พยายามที่จะประคองช่องเราให้ได้มาที่สุดนั่นเองนะฮะ มาครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตใหม่กันครับผม ซึ่งในอัปเดตนี้นะครับนะเป็นอัปเดตคริสต์มาสไม่ใช่อัปเดตปีใหม่นั่นเองนะฮะ เป็นอัปเดตที่ไม่ได้เพิ่มอะไรมาเยอะมากมายนะ ก็มาดูครับว่าในอัปเดตครั้งนี้มันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ โอเคสิ่งที่พี่แกเพิ่มเข้ามาครับก็คืออย่างนี้ครับตรงนี้ตรงแรกเลยนะ เป็นบ่อตกบ่อใหม่นะ แต่ซึ่งอ่าช่วงรัฐวัดเนี่ยมันอาจตอนมันบ่ายโมงนะ คือผมตื่นไม่ทันเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดใครที่เราเล่นหลังช่วงอัปเดตนะครับแล้วก็ยังไม่ได้นอนเนี่ยนะจะมีตั้งแต่ช่วงมันมีให้ตกตั้งแต่อ่าเที่ยงคืนนะถึงเที่ยงนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่ตื่นตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลามันยังมีให้ตกอยู่นะโดยเวลาตรงนี้นะครับมันจะให้ตกทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะแต่โดยภาพ insert เนี่ยผมขออนุญาตไม่มีนะเพราะว่าตอนนั้นครับมันประมาณตีหนึ่งตีสองวันที่ผมตกอ่ะก็คือไม่ได้อัดไว้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะนี่ฮะก็จะเป็นจุดตกตรงนี้นั่นเองนะครับนะส่วนดู mystery ครับก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับชื่อตรงว่า New Year นะเราก็กดเข้าไปได้เลยนะโดยปลาครับก็จะมีไม่แบบมีมาอยู่ไม่กี่ตัวนะน่าจะหกตัวนะครับนะตัวแรกก็จะเป็นปลานี่เป็นเหมือนปลากล่องของขวัญหรืออะไรสักอย่างมีแบบ rainbow อ่ะอ่าที่เคยใส่ที่มันไว้โรยหน้าไอติมอ่ะอ่านั่นแหละครับผมนะแล้วก็ต่อมาครับก็เป็นเต่า New Year นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนหมวกอ่าปาร์ตี้ครับแล้วก็เป็นปลาปลากระเป้านะตัวนี้ครับจะเป็นปลาที่หน้าตาคล้ายๆขวดนิดนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับอ่าเป็นปลาซาดีนสักอย่างที่มันโดนไม้เสียบอยู่นั่นเองนะก็ไม่มีอะไรมากครับนะนี่ก็คือหมดเรียบร้อยนะวันที่หนึ่งนะเท่านั้นก็คือมีเวลาเพียงแค่สิบสองชั่วโมงเท่านั้นใครเก็บครบก็ถือว่าโชคดีไปนั่นเองซึ่งผมก็เก็บครบไปเรียบร้อยนะครับก็จะไม่มีอะไรมากครับสำหรับตรงนี้นะเพราะว่าผมผ่านไปไวๆแล้วกันนะคือผมนั้นอ่าตื่นมาสรุปอัปเดตไม่ทันนะคือแบบเอ็งผมนอนแบบผมนอนดึกเกินนะนอนแบบตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็บ่ายโมงแล้วอ่ะผมก็เลยรีบมาอ่าทำคลิปเลยแล้วกันนะต่อมาครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้านั่นเองนะโดยของก็จะมีมากมายครับมีตั้งแต่นะครับพลุนะ firework นะครับนะซึ่งผมซื้อแล้วผมซื้อให้ดูนะครับโดย firework เนี่ยครับนี่มันจะเป็นอยู่นี่เลยนะก็คือจะเป็นพลุนั่นเองนะถ้าเกิดเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นพลุเอ่อโผล่ขึ้นไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงเกมแป๊บนึงนะ นี่เห็นปะมันจะเป็นพลุครับขึ้นไปฟิวซึ่งมันก็ไม่ได้แตกอะไรนะ ตัวที่มันจะแตกเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้ครับเป็นพลุนะครับสองพันยี่สิบหกนะ ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ สองแสนนั่นเองนะมาครับผมก็ซื้อให้ดูเลยนะ นี่ครับเป็นพลุอย่างนี้นั่นเองนะถ้าเกิดเรากดเข้าไปปึ๊บนี่มาดูพลุกันนะอุ้ยชื่อผมบังอ่ะรอดูพลุดีกว่านะอ้าวไม่แตก อ้าว อ้าวพลุแม่งบิดผมเนี่ยอ้าวเฮ้ยมันหมดฤดูแล้วเหรอเนี่ยอ้าวเรียบร้อยโดนบิดอ้าวซื้อมาสองแสนอะไรครับเนี่ยนะก็จะมีของขายมากมายครับก็จะเป็นพวก firework พวกพลุอะไรพวกนี้นะก็สามารถซื้อเก็บสะสมไว้ได้นั่นเองนะแล้วก็ไฮไลท์ครับอยู่ที่นี้ครับก็คือเบ็ดสองพันยี่สิบหกนั่นเองนะตัวราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยหกสิบ นั่นเองนะซึ่งผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำการรีวิว stat ให้ดูนั่นเองนี่ครับ stat ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับรี speed ยี่สิบหก ค่า luck หนึ่งร้อยยี่สิบหก control ศูนย์จุดสองหก แล้วก็ resilience ยี่สิบหกร่างดักถึง สองหมื่นหกพัน แล้วก็บวก progress สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะฮะบวก progress ยี่สิบหก นะอ่าอันนี้คือนะครับก็จะเป็นเบ็ดที่อ่า New Year Lot นะครับก็คือเป็นเบ็ดสำหรับปีใหม่นั่นเองนะก็เลยครับก็จะมีของประมาณนี้เลยก็คือทุกอย่างอ่ะจะเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก หมดเลยนะก็ผมไม่แน่ใจครับว่ามันตกเราจะได้อะไรไหมแต่ซึ่งผมขออนุญาตตกให้ดูเลยแล้วกันนะน่าจะได้เป็นอ่าสถานะหรือสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะขอลองตกให้ดูสักทีหนึ่งนะด้วยความที่หลอดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะหลอดมันนี่ครับไม่ได้เยอะอะไรนั่นเองเห็นไหมนี่ครับหลอดก็ใหญ่พอสมควรนะสำหรับใครที่จะซื้อมาเล่นหรือซื้อมาเก็บสะสมไว้ก็แนะนำครับว่าจะซื้อมาเก็บก็ได้ครับมันก็เป็นเบ็ดหนึ่งที่ดีเหมือนกันนั่นเองนะฮะต่อมาครับก็เป็นไฮไลท์ตรงนี้นี่แหละครับนั่นก็คือ Exclusive Express นั่นเองนะครับสำหรับ New Year นั่นเองนะโดยตัวนี้นะครับนะก็จะใช้เป็น belt ในการสุ่มนั่นเองนะก็จะมีของต่างๆมามามากเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะก็จะมีเป็นนี่ครับบอลลูนนะก็คือเป็น Party Hat Bobber นะต่อมาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็จะเป็น Balloon Doggy Bobber ต่อไปก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ Balloon Doggy นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นอ่า skin เบ็ดครับตัวตัวเบ็ดตัวตลกนั้นก็คือ Silly Fun Happy Lot นั่นเองนะครับอันนี้เป็น skin เบ็ดนะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่นะสำหรับตัว skin นะครับนี่ครับก็จะเป็น skin น้องหมาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนั่นเองนะนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะก็คือเป็นแบบอ่าลูกหมาหมาลูกโป่งครับที่ได้นั่นเองครับก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยนะหน้าตาแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักเลยเดี๋ยวต่อมาครับห้าเปอร์เซ็นต์นะก็จะกลายเป็นเจ้าตัว Fire Rocket Laser นะซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นเรือนะต่อมาครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์นะจะเป็นเจ้าตัวเอเทเรียก็คือ skin ของเจ้าตัวเบ็ดพันนั่นเองนี่ครับ skin เบ็ดพันนะซึ่งผมก็ใส่ skin ไปที่เรียบร้อยนะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ดูก่อนครับนะขออนุญาตเลยนะครับผมจะเปิดอ่านี่เรียบร้อยผมเปิดให้ดูแล้วนะนี่ครับก็คือ performance นะก็จะมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะนี่ครับก็ถือว่าเท่ไหมก็ถือว่าเท่อยู่นะอ่าทำไปเล่นไปผมว่าก็เยอะอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่มี skin นะก็เอา skin แบบนี้มาใช้ก่อนก็ได้นั่นเองนะก็คือเป็น skin ที่สวยนะผมใช้ว่าสวยนะมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเท่พอสมควรเลยต่อมาก็คือ skin อ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ Memory of Gold นะก็คือจะตัว skin ของเบ็ดเคียวซึ่งผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ได้ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับผมก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัว skin นี้ก็บอกเลยว่า skin นี้เนี่ยคือผมใช้คำว่าไงดีมันสวยไหมมันก็สวยมากๆเลยแหละนะมีทั้งเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคือผมมันมีช่วงนึงครับนะถ้าเกิดตอนนั้นผมยังไม่ได้นอนมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่เกมนะครับได้ทำการแจกโค้ดแล้วได้เป็นเด็ด skin นี้ทันทีเลยก็คือนั่นเป็นโค้ดนี้นะนี่เป็นโค้ดนี้นะแต่มันมีอายุเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคนดูใส่ไปก็ใส่ไม่ได้นะแต่ตอนนั้นผมนั่งฟาร์มอยู่นะแล้วก็เกมมันแจกโค้ดนี้ขึ้นมาพอดีเหมือนจะเป็นโค้ดสำหรับแก้ bug ทุกอย่างนะแล้วก็ได้ skin เขียวมานั่นเองนะสำหรับสำหรับใครทันตอนนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณถ้าผมไม่แน่ใจผมขอเช็คก่อนนะน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณแบบโหดึกพอสมควรเลยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะช่วงเวลาประมาณตีสามสี่สิบห้าครับนะนี่ผมก็ขึ้นรูปเลยแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดรูปโค้ดนะเวลาตีสามสิบห้าครับเกมทำการแจกโค้ดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งมันมีเวลาถึงแค่ตีสี่เท่านั้นนะก็คือแบบโอ้โหผมบอกเลยครับดีนะผมยังไม่ได้รีบนอนอ่ะก็คือได้ใส่โค้ดนั้นทันทีนะก็ถือว่าผมโชคดีไปนั่นเองนะตัว skin นี้ผมว่าก็สวยพอสมควรนะถึงมันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์เวอร์อะไรขนาดนะแต่ผมว่าก็เป็น skin ที่ก็เท่พอสมควรนะสำหรับใครที่ไม่มี skin หรือเป็นสายฟรีนะครับก็เอามาใช้เล่นชั่วคราวก็ได้นะนี่เป็นมี skin นะครับที่ผมว่าฟรีนะสำหรับผู้เล่นฟรีสายฟรีนะครับสำหรับสายฟรีเรานะก็ใช้ชั่วคราวก่อนได้นั่นเองนะก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะก็มีประมาณนี้เท่านั้นนะครับนะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ skin นะแนะนำให้ฟาร์มเก็บไว้นะเพราะว่าเวลามันเนี่ยเหลือประมาณแบบวันกว่าๆเท่านั้นนะซึ่งถ้าเกิดว่านับตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงวันแล้วนะถ้าผมไปดูมาเดี๋ยวผมขอเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะนี่ฮะเหลือเวลาเพียงแค่สิบเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะซึ่งถ้าผมลงคลิปนี้ไปผมน่าจะลงช่วงประมาณอ่าบ่ายสามกับสี่โมงเย็นนะฮะก็คือน่าใช้เวลาตัดเป็นชั่วโมงแหละนะก็จะเหลือประมาณสิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างนี้โดยเวลาน่าจะออกไปน่าจะออกเที่ยงคืนนี่แหละนะถ้าใครยังไม่ได้ครับแนะนำให้ฟาร์มเบลเก็บไปเยอะๆนะซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มทั้งคืนครับได้มาเจ็ดหมื่นกว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มเก็บต่อแล้วนั่นเองเนี่ยนะก็มันมีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นั่นเองนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมมานะตอนนี้ผู้ติดตามแล้วนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าๆนะก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมนะก็ปีนี้ครับเป้าหมายของผมนะครับถ้าอยากให้เป็นไปได้จริงๆผมอยากให้ช่องเราเนี่ยผู้ติดตามถึง สองหมื่น sub นะคือผมไม่ได้หวังอะไรมากคือเป็นช่องที่อยากให้ค่อยๆเติบโตอะไรนี้ดีกว่านะถ้าเกิด สองหมื่น sub ได้ภายในปีนี้ก็จะดีมากๆเลยนะส่วนใน TikTok เรานะครับก็ทำเรื่อยๆนะครับนะก็คือทำควบคู่กันไปนั่นเองนะไม่ได้หวังว่า sub อะไรขนาดนั้นนะแต่ผมจะพยายามสลับ stream กันใน TikTok กับเจ้าตัวแอป YouTube นั่นเองนะฮะก็จะมีประมาณนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่ใครมาจากในแอป TikTok นะครับก็นี่เป็นช่องของผมเองนะครับในแอปแดงนะฮะและเจอกันทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนละกันนะครับเจอกันทุกคน see you again next time บ๊ายบายครับผมมีความสุขมากๆนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆครับผมเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายครับผม